Final round งานแข่งแวนการ์ดโอเวอร์เดรสนะคะ ระหว่างบรันเกตเซรัสไวท์กับดาร์คสเตทบรูซ
มาเตียเลือกก่อน เปลี่ยนสอง
ตัวเริ่มมันหลอก
เปิดมาเป็นเกียร์
เริ่มแข่งได้เลย
เท่าไหร่
มีสายต่างอะไรไม่รู้อ่ะ
เปิดมาเป็นจีก็ให้อยู่
แรงกันวะ
บินในใต้
ไหลมาชัดหนึ่ง ผ่าน
เฮ้ย
ก็เป็นตัว
อยากรู้เลยมาทำอะไร
ใส่
รู้เลยว่าทำอะไร
ใส่เจอแมกโนไหม
เจอผมนี่แหละอันได้ใช้แน่นอน
อ้าว
ไม่ใช่
สามหน่อย
นี่ไง
เริ่มตัว
เรียกสลับไปหมด
ก็คือโคน
ระหว่างการใช้นี่แหละใช่กันได้ไหม กันเนี่ย เดี๋ยวแยกกันเลย
ที่เอาเลย
ไอ้แยก
โอเวอร์ไปเนี่ย
ชาร์จโอเวอร์ให้ดูพี่
อะไรอะไร ไม่ชอบเลยไม่ชอบเลย
โอ้มาสิ
ไปซื้อชอบเลย
นี่
ป้าไป
โอเดอร์ออเดอร์นี่พวกเราหนึ่งสองตัว
ต่อเลย ติดตั้ง
โจจากตัวเริ่มเลยหนึ่ง
ติดตั้งชาร์จสามคี พี คิวตีแวน
เข้าเลย
เทิร์น
โอเวอร์จน
เอามือมาหนึ่งใบ
จนหนึ่ง
โอเวอร์แต่เรื่องนะ
อืม
ไม่มีอะไรเลยก็ ตีไปเลย
เฮ้ยแปลกๆที่ยังไม่ดู
แล้วโซ่จน
ออเดอร์ โอเวอร์เลย
ชาร์จหนึ่ง หมื่นแวน หมื่นแวน ชี้ออกข้าง28 2คี
รักหนึ่ง
ผ่าน
เอาอะไรวะ
จิ้มก่อน อันนี้เกิดจิ้มก่อน
ที่สอง
ไม่เจอแล้วสองเม็ด
คอค่ะมือ มือ คีแวน10,000
โอเวอร์เข้า
ไหนก็ดูหน่อยดิ
เลย
คีแวน15,000
เข้าเลยฮะ
เทิร์น
ยิวพลังข้าง
เพราะว่าเรามีคน
กันลงเปล่า
อืม
มา
รู้เลย
มีบาบูในที่ดาวสองตัว
ปล่อยครับ ปล่อยเลย
ก่อนนะครับ
ครับผม
จะได้สีอื่น
นี่ครับ
คนละอะไร
ฮิว ได้
ไม่ได้
พลังให้แวน
บัตหนึ่งสองใบ
ที่แหวน
25
ตีเลย
23
เข้า
เข้ามี
ที่แวน
แหวน
แต่ไม่เจอสามเนี่ย ที่แวนตอนนี้ สี่ลูก
1 4 24 24 6 29
เดี๋ยวนะครับ
9
จากตัวนี้โซบะสอง
10 20 30
แถวหน้าปัด5,000
พีเปล่า
15ตีแวน
ขอหมื่นนะ
23ตีแวน
ไม่ต้องการ
ถ้าโอเวอร์มาโลกเนี้ย
อันนี้23ตีแวน
เลยฟาโซ
อ่านเลย
ไม่ต้องเล่น
รักหนึ่ง
ไม่มี
ใต้บนนี้แหละ
เกอร์
บนนี้แหละ
คิวเป็นการเคาน์เตอร์บาร์
1 2 3ครับ คิว มันกัดสามไหน
ออกโซบา
ตอนนี้ผมต้องเอา
วันนี้
ดีแมน23,000 3ไลท์
โอเวอร์
เข้าเลย
ไม่ไลท์เช็คที่เข้าที่เกิดเวลาให้นี่ที่เข้าหนึ่งเช็ค
ที่แหวน
เฟิร์สเช็ค
แล้วคนอื่น
ฟอนต์
ที่ตีเวฟ ไม่ตัว
ตีแวน
สตาร์ตัวบุกแล้ว
228 ไม่ใช่2 33,000
2 5 30,000 38ครับสอง
แปด
38
จบเทิร์น
คือตัวหน้าอะไร
รอบนี้
กระโดดมัน
38
แบบหน้าบวก5,000
ไล
นรกมาเกิดแล้ว
ตัวบัน
100 ล้าน
แล้วก็
ผ่านครับมาเกรดสี่มา
โอเคนี่บวกเขาบวกตี5,000เลย แบบยี่ไปซ่าไป
มาเกิดแล้ว
เยอะวะ
18ของ
ได้เอาเลย
เยอะเกิน
ออเดอร์ ชาร์จสี่
23
มือไปเดียว
สาม
มือเท่าไหร่
สี่โซมี8ใบแถวหน้าปัดหนึ่ง
1 2 8 9 10
นรกมาเกิด
แล้วก็ตัวหนึ่ง
3 3
จะรอดรอด
แล้วก็ ตัวนี้บวก20,000
สองได้
เพราะว่าชาร์จสี่ใบ
20 30
ตัวนี้สกิลโซสอง แถวหน้าปัด5,000แวนบวกหนึ่งคิด
อืม
แถวหน้า
พอแล้ว
เพราะว่าแถวหน้าแล้วก็มี
มันเยอะเกินไป
อีกใบหนึ่ง
ไม่ลงแมนใช่ปะ
เมื่อกี้ได้คิวกับเกรดสาม
ไม่เข้าแล้วกัน
ที่แวนพลัง
เรียน
15,000 28
อันนี้ยืน
12 32
มีเลย
10 25 38
30 43
สามสามโอ้15
แบทเทิล
25 35 45
28ตีแวน
พีจีเลยครับ โอ้ยที่สองใบ
28 28 ขออีก 5,000 ขอ20,000
สามดิที่สามใบ
เฮ้ยหน้าหลังแล้วที่เมียดี
นี้ 28 บวก 15 43
โม่อะไร
แล้ววะ ยืน15
ปล่อยเลย
พีอาร์
เรื่องของร้านผม
ก็เห็นเมื่อกี้อ่ะ
33 2คิ
5บวก
กูหรือ
ไม่รอดอะ
เช็คบัตหนึ่งโซห้า
ไม่ต้องรอดนะ
ที่
ไม่รอดก็
ของผมก็เกือบสองพันแล้วพี่
ทิกเกอร์แน่นอน
23 2 คิ
เอามาเลยไม่รอแล้ว
ขอ
แพ้แล้ว
ขอบคุณครับ
บอกแล้วนะ